ครับก็โอเคนะครับวันนี้ก็สวีดัสสวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาดัน rank นะครับ ในเมื่อที่มันไม่ขึ้นนะครับผมก็จะดันให้มันขึ้นนะครับ จะขึ้นก็ไม่ขึ้นอีกแต้มเดียวเอง อยู่ดีๆคอนเทนต์ก็แล่นมาหานะครับ ไปกันเลย หลังจากลงมาถึงพื้นนะครับ ผมก็ได้แล่นหาฟาร์มของนะครับ หลังจากฟาร์มมาสักพักผมก็ได้เจอศัตรูวิ่งเต้นแนวเต้นแนวกำลังจะไปเปิดกล่องนะครับ ผมก็ได้ยิงสวนไปนะครับ หลายนัดเลยแต่ไม่ตายนะครับ แล้วก็เล็งหัวนี่เรียบร้อยนะครับ จากผมยิงศพแรกผ่านไปศพสองกำลังจะตามมาติดๆนะครับ แล้วผมเห็นศัตรูกำลังเออฟาร์ม airdrop อยู่นะครับผมกำลังซุ่มยิงนะครับ นี่อยู่ไหนอยู่ไหน ยิงไม่โดนนะครับ นี่ครับเป็นสมอลเลนอีกตัวนึงอยู่ข้างบนนะครับ ยิงยิงมันยิงมันตายเรียบร้อยนะครับ โคตรแมนเจ้าผากยังบุ ผมก็ได้ฟาร์ม airdrop ไปคู่หนึ่งแล้วผมก็ได้ เอ ดับเบิลยู มานะครับแล้วผมลองเล่น เอ ดับเบิลยู กันนะ ลองเล่น เอ ดับเบิลยู กันคนดู เล่น เอ ดับเบิลยู สักตาคงไม่เป็นไรหรอก จากฟาร์มศพเรียบร้อยผมก็ได้โดดหย่อยๆไปเปิดคลังแสงนะครับ เพื่อจะได้ เอ ดับเบิลยู สองกระบอกนะครับโคตรแมน <laughs> โอ้มีจริงด้วยนะว่าจะไม่มี จากนั้นผมก็ได้จะลงมาเก็บ airdrop นะครับเพราะได้ เอ ดับเบิลยู สองกระบอกแล้วนะครับ แล้วก็มีใครก็ไม่รู้นะครับ ขี่รถมานะ <laughs> ซิ่งรถมาแต่ไหนไม่รู้นะฮะผมก็ได้ จอบแนมนะครับแล้วก็ขี่เลยไปนะครับ แล้วผมก็ยิงไปนะครับไส้น้ำยิงไม่ถูกครับหนึ่งเม็ดแล้วนะครับ ตายไม่ตายตายสองเม็ดแล้วนะ อีนึกว่าจะไม่ตายนะครับ แม้ซิ่งรถมาอย่างดี เป็นลมแดดทั้งนั้น ศพที่สี่ผ่านไปผมก็ได้มาเจอศพที่ห้านะครับมันทำอะไรกันอยู่ข้างล่างไม่รู้นะครับผมกำลังจะลงไปซุ่มยิงมันนะครับ ไอ้นี่โอ้ยยืนทำอะไรพ่อหนุ่มนี่เล็งหัวตุ้มเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ยังอยู่สองต่อสองนะครับ เอา ชนะเสย <laughs> โอเคก็ได้ขึ้นที่เรียบร้อยนะครับ บวกสามสิบสามโอเค ไปกันต่อขึ้น master คนดู bye bye